Give me a second, I I need to get my story straight. My friends are in the bathroom, getting higher than the Empire State. My lover, she's waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses, asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. But between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back.
So I won't hesitate no more, no more. So I won't hesitate no more.
เออฮัลโหลนายเนตว่าไงวะ โทษทีว่าวันนี้กูไม่ว่าง แค่นี้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออคือผมมาสัมภาษณ์งานตามที่นัดไว้ครับ ผมชื่อเป็นหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ รอสักครู่นะคะ อ๋อค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ ผมชื่อเป็นหนึ่งชูใจครับ นี่แฟ้มประวัติและผลงานของผมครับ
อืม ดูคุณเป็นหนึ่งเป็นคนเรียนดีมากเลยนะคะ แถมผลงานทางด้านอาหารเนี่ยก็ยังดีอีกด้วย สงสัยตอนที่คุณเป็นหนึ่งเรียนอยู่เนี่ย คุณคงจะตั้งใจเรียนมากเลยสินะคะ
อ๋อใช่ครับ แน่นอนเลย
คือว่าประวัติของคุณน่ะดีนะคะ แต่ดิฉันยังไม่เห็นศักยภาพของคุณเลย คุณต้องเข้าใจนะคะว่าในอีกไม่นานเนี่ยประเทศของเราก็จะเปิดประชาคมอาเซียนแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันยังปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะ คือคุณเป็นหนึ่งได้ใช้ภาษากลางในการสื่อสารกับชาวต่างชาติบ้างไหมคะ ภาษาอังกฤษนั่นเองอะค่ะ
เออคือคือคือว่า
คุณเป็นหนึ่งรู้สึกอย่างไรคะ กับการเปิดประชาคมอาเซียนในประเทศ
เฮ้ยหนึ่งทำการบ้านยังวะ
เฮ้ยแกมาเสร็จยังอ่ะ เอามาเล่ามั่งดิ
เออ ยังไม่เสร็จเลยวะ
มีอะไรเหรอ อ๋องั้นเสร็จแล้วอ่ะพอใจ
ไวมาก
เฮ้ยมึงอย่าบังดิ เฮ้ย
ทั้งหมดทำความเคารพ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ก่อนสิ
นี่นักศึกษาทำอะไรกันน่ะ การบ้านยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อย่าให้เห็นอีกนะนักศึกษากระดาษปากกาขึ้นมาจดค่ะครูจะให้นักศึกษาแบ่งกลุ่มกันกลุ่มละห้าคน ไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติเลยคะฟังค่ะ ไม่ฟังเดี๋ยวไป drop นะคะ หัวข้อคือคิดอย่างไรกับประชาคมอาเซียน นักศึกษาต้องไปสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะทำได้ไหมคะไม่ได้ไป drop ค่ะ งานชิ้นนี้นะคะสิบคะแนนค่ะ ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ งั้นวันนี้เราจะมาเข้าบทเรียนเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนกันนะคะค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยไหม ไม่ ไม่มีก็กลับบ้านได้ค่ะ
นักศึกษาทำความเคารพ เฮ้ยหนึ่งช่วงนี้บ้านเราไม่ค่อยจะดีเลยว่ะ เราต้องหาอะไรทำอ่ะถือเป็นการฝึกประสบการณ์ไปด้วยนายก็รู้นี่ว่าคณะเราอ่ะนอกจากจะเรียนในห้องแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการฝึกประสบการณ์ด้านอาหารเว้ย ยิ่งใครมีประสบการณ์ทำงานหรือกิจกรรมแข่งขันอะไรพวกเนี้ยเยี่ยมเลยอ่ะ อีกอย่างนะเว้ยนักศึกษาอย่างพวกเราอ่ะจบไปก็พอดีกับอาเซียนเปิดถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่ได้ภาษามีหวังตกงานชัวร์เลยว่ะระวังนะเว้ย
อ้าวยังไม่กลับกันอีกเหรอ
อ๋อเรากำลังคุยกับนายเนตรอะเรื่องอาเซียนเมื่อกี้นี้แหละว่าจะหาอะไรทำเพิ่ม
ใช่ นี่ที่บ้านเราเขายังจะให้เราไปเรียนภาษาเพิ่มเลยนะคิดดูสิแม่เราบอกว่าขนาดเด็กๆในพม่ายังไปเรียนภาษาไทยเพิ่มเลยเพราะว่ากลัวจะตกงานกัน แต่เราคิดว่าคนในประเทศเรายังไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่เลยอืมถ้าไม่รีบขวนขวายทำอะไรนะเราว่าสี่ปีที่เราเรียนมาคงหมดความหมายแน่เลยอะสนใจไปเรียนกับเราไหมล่ะ
เอ้านี่ทำอะไรกันอ่ะ ไปหาอะไรกินกันไหม
โอ้ย
ชินวันนี้ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
ไม่ไหนยา
ใส่เสื้อตัวนึงที่พารากอนแบบสวยมากรองเท้าก็สวยเวอร์
มัน อ้าวยา
แหมไปปะล่ะ
แน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่เซอร์ทำไม่ชัวร์ชิหรอก
จะไปไหม
โอเค
แหมสองคนนี้เข้าดีจริงๆเลยนะพวกเราว่าจะไปหางานพาร์ทไทม์ทำกันอ่ะ
อืมเราว่าจะมาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอ่ะ
อืมพวกเธอสองคนสนใจไหมล่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากทำงานกลุ่มเสร็จเราก็ค่อยมาคุยกัน
เออฉันว่าเรียนภาษาอังกฤษเหรอ เป็นความคิดที่เก๋นะคือแบบว่าแบบเรามีผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเราจะได้แบบสื่อสารกับเขารู้เรื่อง เป็นไงไปกันปะ
โอ้ยแล้วหรอพวกแกคิดอะไรกันมากไปหรือเปล่า เอาไว้พรุ่งนี้ทำงานเสร็จอ่ะ ฉันว่าจะไปดูหนังอ่ะโอ้ฉันไม่ว่างจริงอ่ะฉันอยากไปดูมากเลยฉันไม่ได้ดูนานแล้วอ่ะพวกแกคงไม่ว่านะ เฮ้ยชินไปกับฉันเปล่าพรุ่งนี้ ไปดูหนัง
ฉันไม่มีตังค์
โอ้ยฉันอยากไปทำเล็บด้วยอ่ะแกอยากตัดผมไม่ใช่เหรอแก
ฉันบอกแกตอนไหนยะ
โอ้ยดีนะนะเป็นเพื่อนกันเลย
โอเคไปก็ได้ค่ะ
ไม่ว่านะ
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เอากันจ้า
พรุ่งนี้ดูหนังเรื่องอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันว่าฉันจะพาเธอไปทำนมดีไหม กินแค่สั่งมาก่อน
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะเราจะไปแบ่งกันไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาตินะพูดภาษาอังกฤษกันได้ทุกคนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวให้ใบเตยนะไปกับนายเนตรแล้วให้ชินนะไปกับกิฟต์แล้วเดี๋ยวเราเป็นคนถ่ายให้
เฮ้ยแก หล่อมากเลยอ่ะ
ไปพวกเราไปเถอะครับ
Is
Oh,
is
excuse me.
ถามชื่อ
My uh, what's what's name?
มา
ทำไงดีล่ะเนี่ย
My name อะไรเนี่ย My name
อ๋อมีตัวยองอ๋อ
My name My name is
อ๋อ I'm sorry.
ว้าย
พอแกนั่นแหละ
พอแกฉัน
พอแกนั่นแหละ
พอแก
พอแก
ฉันบอกว่าฉันจะพูด
ฉันพูดดีกว่า
โอ๊ยอารมณ์เสีย
ไม่ได้เรื่องโอ๊ย
แกแหละ
แกนั่นแหละ
แก อีสูงมากสิ
คุณคะ คุณ คุณเป็นหนึ่งคะ อืม
อ๋อครับ ว่าไงนะครับ ขอโทษทีครับ
ค่ะ ดิฉันถามคุณว่าคุณมีวิธีรับมือยังไง กับการเปิดประชาคมอาเซียน พร้อม แล้วหรือยังคะ
ครับ ผมคิดว่าผม
You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though. That Bloody Mary's lacking a Tabasco. Remember when you used to be a rascal? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams. When as daft as they seem, as daft as they seemed, my love, when you dream them all. Flicking through a little book of sex tips. Remember when the bars were all electric? And now when she's told she's gonna get it, I'm guessing that she'd rather just forget it. Clinging to not getting sentimental. Said she wasn't going, but she went still. Likes a gentleman not to be gentle. Was it a mechadabra or a betting pencil? Oh, the boys are slag. The best you ever had, the best you ever had is just a memory and those dreams. When as daft as they seem, as daft as they seem, my love, when you dream them up, oh, blow.
Where did you go? Where did you go? Where did you go? Oh. Falling about, you took a left off last life lane, just sounding it out, but you're not coming back again. The falling about, you took a left off last life lane. You were just sounding it out, but you're not coming back again. You used to get it in your fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness, landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Is anything as pretty as the past though? That Bloody Mary's like an Tabasco. Remember when you used to be a rascal?